สวัสดีเด็กๆ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กระจกวิเศษ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าราจู พูดกันตามตรง ราจูเป็นเด็กดีมาก แต่หลายวันที่ผ่านมา เขาดื้อซนไม่ฟังคำสั่งของแม่ หรือทำตามที่พ่อบอก เข้าเรียนไม่ตรงเวลาเหมือนพวกเธอเลย และยังไม่อาบน้ำด้วย ราจูต้องไปเรียนตอนเช้า เขามักตื่นสายและไม่แปรงฟันหลังตื่นนอน ไม่ใส่รองเท้า ไม่แต่งตัว และไม่เก็บหนังสือให้เรียบร้อย เขาเคยชอบไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนก็เริ่มไม่ชอบเขา เพราะการใช้ชีวิตในแบบแย่ๆ ไม่มีใครคุยด้วย แต่ราจูก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ วันหนึ่ง ราจูตื่นสาย และไปโรงเรียนด้วยชุดมอมแมม ออดดังแล้ว ราจูกำลังถือกระเป๋าขึ้นบันได เขาเจอเรื่องน่าตกใจ เขาเห็นกระจกบนผนังกำลังร้องไห้ ราจูหยุดและยืนอยู่ตรงนั้น เขามองกระจกอยู่ใกล้ๆ และถามว่า เธอเป็นอะไร เธอร้องไห้ทำไมหรอ โอ้ พูดยังไงดีล่ะ ราจู ฉันเสียใจ ทุกคนมองฉันเพื่อสำรวจตัวเอง และจากไป ไม่มีใครนึกถึงความรู้สึกของฉันเลย ราจูถาม ทำไมล่ะ กระจกตอบ เช่นเธอเป็นตัวอย่าง ดูสิ ว่าเธอสกปรกแค่ไหน ทั้งตา จมูกที่ไม่สะอาด และเธอก็ไม่ได้แปรงฟันอีกด้วย ผมของเธอก็ไม่น่าดู อี ทุกอย่างสกปรก ฉันรู้สึกแย่กับเธอจัง ฉันต้องรับกับภาพแย่ๆ ที่สะท้อนอยู่บนตัวฉัน ฉันก็เลยรู้สึกแย่ยังไงล่ะ ราจูคิด โอ้พระเจ้า คนอื่นรู้สึกแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเขาร้องไห้ จากนี้ไปฉันจะทำตัวให้ดี ราจูเอาเรื่องนี้ไปคิด และกลับบ้าน พอถึงบ้าน เขาล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำถูสบู่ ใส่น้ำมันผม ใส่เสื้อผ้าที่ซักรีดแล้ว สะพายกระเป๋าที่หลัง ใส่รองเท้าที่ขัดเอี่ยม แล้วออกไปโรงเรียน เขายืนอยู่หน้ากระจก ราจูยืนหน้ากระจกและคิด ดูดีจังเลย และนอกจากนี้ เขายังแปลกใจที่เห็นกระจกกำลังยิ้ม กระจกบอกราจูว่า ราจู เธอดูดีมากเลยนะ เธอเป็นเด็กดีแล้ว ถ้าเธอเป็นแบบนี้เสมอ ทุกคนต้องชอบเธอแน่ๆ ราจูรู้สึกดีอยู่ลึกๆเช่นกัน เขาบอกกระจกว่า เธอทำให้ฉันรู้ตัวจริงๆนะ จากนี้ไปฉันจะทำตัวสะอาดเสมอ เพื่อให้ทุกคนรักฉัน